สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแจ้งข่าวสารสาระน่ารู้ที่นำข่าวสารดีๆ สาระอัปเดตทันเหตุการณ์บ้านเมือง เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมีข่าวสารสาระน่ารู้อะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ ขยายระยะเวลาลงทะเบียน โครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ออกไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นี้ นายพรชัย ฐีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 มีประชาชนลงทะเบียนแล้ว 20,501,091 ราย เป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ 9,851,125 ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน 10,649,966 ราย ทั้งนี้ การเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้ง โดยขั้นตอนแรกจะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามเกณฑ์บุคคลและจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัว ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าไม่ผ่านคุณสมบัติและจะไม่ได้รับสิทธิตามโครงการ นอกจากนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ให้ขยายระยะเวลาการลงทะเบียนออกไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 โดยประชาชนที่สนใจ สามารถลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mof.go.th ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน หรือลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั่วประเทศ หากตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง จะต้องแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ได้ลงทะเบียน หรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น หรือหากลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ สามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ